ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะวันนี้พวกผม BOMNH นะครับผมวันนี้พี่ก็จะมาสุ่มกางเกงปีกนกฟ้านั่นเองนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยพี่มาแนะนำกิจกรรมนี้ก่อนนะครับผมนี่เลยนะครับก่อนก่อนที่เราจะไปแบบว่าอ่าไปอ่าสุ่มกางเกงปีกนกกันเนี่ยทุกคนก็ต้องเติมเพชรก่อนสองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรเนี่ยก็จะได้อ่ามีดดาบสุดแรนะครับผมสวยนะผมไปเล่นไปดูดิ ก็เพียงสองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะครับกิจกรรมนี้เนี่ยมีตั้งแต่วันที่ห้ามีนาคมถึงวันที่สิบเอ็ดมีนาคมนี้นะครับผมก็อย่าลืมไปเติมกันด้วยนะครับโอเคนะเดี๋ยวเราจะไปสุ่มกางเกงปีกนกกันเลยนะครับผมกับที่ร้านค้านะครับผม ใครที่จะสุ่มนะครับมีตั้งแต่วันที่ห้ามีนาถึงวันที่สิบเอ็ดมีนาคมเช่นกันนะครับผม มา กดเข้ามาอ๋อมันจะเป็นกิจกรรมแบบนี้นะครับผมว่าเราจะใช้เพชรเท่าไหร่นะตอนนี้มี สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ เพชรนะครับผม โอเค หินนำโชคเพิ่มโอกาสแจ็คพอตสูงสุด สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ มา สองพันสี่ร้อย เพชรเนี่ยเราจะได้หรือเปล่า มา มารอดูกันหินนำโชคฟรี โอเคนี่ครับปานกลางปานกลาง อ่าเท่ากันพี่ขอสุ่มกล่องเดียวได้นี่คือ สุดยอดไปเลยคุณได้ไฮจาโตะอะไรอ่ะ กดหินนำโชคอันนึงปุ๊บแล้วก็สุ่มน้อยน้อยอ่ากดหินนำโชคอีกปุ๊บ อันนี้มากนะฮะ ไปโอ้ขนาดมากแล้วเนี่ย เดี๋ยวปิดอันนี้ก่อน น้อยปานกลางสุ่มปานกลางครับ น้อยน้อยไม่เอา ปานกลางเอาปานกลางครับ ไม่ได้เลยอ่ะ น้อยน้อย ไปเรื่อยๆครับ มาก เฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยได้ท่าเต้น มาทุกคนมาวะมาวะอู้น้อยหมดเลยอ่ะ ปานกลาง อะไรอ่ะ มันจะหมดเท่าไหร่ปานกลางมากมากดิ ไม่ได้อ่ะ เออเฮ้ยเกินไปหรือเปล่าเอา เอา สุ่มแบบน้อยไปดิ ปานกลางน้อย ไม่ได้อ่ะ ปานกลาง เฮ้ย เฮ้ย เกินไป เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วมันเริ่มไม่ใช่แล้วทุกคน เฮ้ย ฮ่า ได้ยากว่ะ เอาใหม่ดิปานกลาง โอ้โห ปานกลาง โอ้โห ปานกลาง โอ้โห มาก โอ้โห ปานกลาง โอ้โห ยังไม่ได้เหรอทุกคนคิดเอาดิปานกลาง มาสักทีเถอะมาสักทีเถอะ มาสักทีเถอะ มาก โอ้โห มาวะโอ้โห มาก โอ้โห ฝั่งนี้ปานกลาง โอ้โห เฮ้ยเวอร์ ปานกลาง เฮ้ย มาก ฮะ มันยังไม่ออก ว่ากันไปเรื่อยเบ้า มาก เฮ้ย ปานกลาง โอ้โห ปานกลาง น้อย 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 ปานกลาง ไม่ได้อะ มาก ไม่ได้อะ ปานกลาง เออ เอาแต่เป็นชุดของชุดผู้หญิงครับผม อะไรวะ ผมอยากได้ชุดผู้ชาย ชุดผู้หญิงออกครับผม ก็หมดไปประมาณ สองพันสามร้อย เพชรประมาณนั้น ออกเป็นชุดของผู้หญิงนะครับ เพชรหมด <laughs> ในกางเกงปีกนกนี่ไง ชุดผู้หญิงพี่ไม่ค่อยเล่นนะ ไม่ค่อยใส่อ่ะ ไม่รู้เป็นไร
We all deserve the truth.
เฟี้ยวอยู่ ได้อยู่นะ ก็เท่อยู่นะครับทุกคน โอเคนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็หมดไปประมาณ สองพันสามร้อย กว่าเพชรนะครับผม ได้ชุด อ่า ได้ปีกนกของตัวผู้หญิงมานะครับผม ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถึงเราอยากได้ตัวผู้ชายเพชรมันหมด
We all deserve the truth.
<laughs> ไปแล้วครับทุกคน ออกยาก ออกยาก มาออกช่วง เอ่อ นี่เป็นแต่เป็นชุดของผู้หญิง โอ้โห ถ้าเป็นชุดของผู้ชายนี่จะเฮมากเลย ไปแล้วครับทุกคน เจอกันคลิปหน้าครับ